สวัสดีครับ เช้านี้ตลาดคริปโตปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับ ก็สร้างความกังวลให้นักลงทุนไม่น้อยเลย โดยเฉพาะสายเทรด ว่าเอ๊ะ สภาวะแบบนี้จะฟื้นตัวหรือว่าจะแย่ลงไปอีก วันนี้สำหรับ Coin101 เราจะมาพิจารณาสาเหตุหลักๆ สัก 4 ประการ ที่ทำให้ตลาดปรับลง รวมถึงสัญญาณที่อาจจะบอกทิศทางต่อไปได้ครับ หากถูกใจการนำเสนอแบบนี้กดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็กดติดตามช่อง Coin101 ด้วยนะครับผม เอาล่ะครับ ประเด็นแรกเลยที่ส่งผลกระทบก็คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกในสหรัฐ หรือ Initial Jobless Claims เนี่ยมันออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้นิดหน่อยครับ อยู่ที่ 247,000 ราย เทียบกับคาดการณ์ 235,000 ตัวเลขนี้มันเหมือนส่งสัญญาณเตือนเบาๆ เรื่องภาพรวมเศรษฐกิจนะครับทำให้เกิด FUD หรือความกลัว ความไม่แน่นอนขึ้นมา จนมีแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาบ้าง นักลงทุนบางส่วนก็เลยเหมือนหันไปพักเงินในดอลลาร์สหรัฐชั่วคราวก่อน
ใช่ค่ะ คือในมุมหนึ่งการว่างงานที่สูงขึ้นระยะสั้น มันก็อาจจะดูเป็นลบนะคะ แต่ถ้ามองยาวออกไปหน่อย หากตัวเลขยังสูงต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจจะไปกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดต้องพิจารณาลดดอกเบี้ยก็ได้ ซึ่งตรงนั้นอาจจะกลายเป็นผลดีในระยะยาว แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนจากเฟดเรื่องลดดอกเบี้ยออกมาเลยนะคะ
ครับผม อีกเรื่องหนึ่งที่คนจับตากันก็คือ การหารือทางโทรศัพท์ระหว่างผู้นำจีนกับสหรัฐ ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเร็วกว่ากำหนดเดิม แม้จะยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมามากนักนะครับ แต่การเลื่อนกำหนดการแบบกระทันหันเนี่ย มันก็ทำให้ตลาดอดกังวลไม่ได้เหมือนกัน เกี่ยวกับอนาคตของข้อตกลงการค้า แล้วก็เรื่องกำแพงภาษี ความไม่แน่นอนตรงนี้มันก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นอยู่พอสมควรเลยครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ความไม่แน่นอนพวกนี้มันอ่อนไหวกับตลาดมาก
ครับ ทีนี้ประเด็นถัดมาเป็นเรื่องนโยบายธนาคารกลางครับ ดูเหมือนนักลงทุนจะยังผิดหวังอยู่บ้าง ที่เฟดยังไม่ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยเลย คือมันสวนทางกับฝั่งยุโรป ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ที่ดูแลยูโรโซนเนี่ยเพิ่งจะลดดอกเบี้ยไปอีกครั้งถือเป็นครั้งที่ 8 แล้วมั้งครับ ก็เลยทำให้คนในสหรัฐเนี่ยกังวลกับท่าทีของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวล แล้วก็คาดกันว่าคงยังไม่น่าจะลดดอกเบี้ยก่อนเดือนกันยายน
ความแตกต่างของนโยบายการเงินระหว่างประเทศแบบนี้นี่แหละค่ะที่สร้างความผันผวนได้เหมือนกัน มันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่เข้ามากระตุ้นให้เกิดการขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาในช่วงนี้
ครับผม ประเด็นสุดท้ายมาดูมุมมองทางเทคนิคกันบ้างนะครับ ราคาบิตคอยน์เนี่ยยังไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านสำคัญได้ แล้วก็ดูเหมือนจะกลับเข้าสู่แนวโน้มขาลง ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา กราฟระยะสั้นอาจจะพอมีแนวรับให้เห็นบ้าง แต่ที่น่ากังวลนิดหน่อยคือกราฟระยะยาว อย่างกราฟรายสัปดาห์กำลังมีความเสี่ยงที่จะเกิดสัญญาณ bearish divergence คือดัชนี RSI ที่ใช้วัดโมเมนตัมเนี่ย มันกำลังทำจุดสูงสุดที่ต่ำลง สวนทางกับราคาบิตคอยน์ที่พยายามทำจุดสูงสุดใหม่
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าจับตามากเลยนะคะ เพราะว่าถ้า bearish divergence ในกราฟสัปดาห์มันเกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงการปรับฐานที่อาจจะแรงกว่าที่เราเห็นตอนนี้ก็ได้ อาจจะลงไปต่ำกว่าโซนแสนดอลลาร์ หรืออาจจะลงไปถึง 90,000 ดอลลาร์เลยก็ได้ค่ะ แต่ว่ากราฟรายวันกับ 12 ชั่วโมงเนี่ย สัญญาณมันยังให้ภาพที่ขัดแย้งกันอยู่บ้างนะคะ คือภาพรวมมันเลยยังไม่ชัดเจนนัก ถ้าหากว่าราคามันหลุดลงมาจริง ๆ แนวรับระยะสั้นแถวๆ103,400หรือ103,000ดอลลาร์ ก็คงต้องจับตาดูก่อน แต่ถ้าตรงนั้นรับไม่อยู่อีก อาจจะไหลลงไปหาโซน101,000 97,000 หรืออาจจะลึกไปถึง 86,000 หรือ 80,000 ดอลลาร์ได้เลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับฐานที่ลึกพอสมควรค่ะ
ฟังดูน่ากังวลนะครับ แต่ว่าท่ามกลางความกังวลเหล่านี้ก็มีสัญญาณอีกด้านที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือปริมาณเงิน M2 หรือ M2 Money Supply ซึ่งเป็นตัววัดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ แนวโน้มของ M2 เนี่ย โดยปกติแล้วมันมักจะนำตลาดอยู่ประมาณสัก 70-90 วัน หรือ 2-3 เดือน ตอนนี้กราฟ M2 มันกำลังชี้ว่า Bitcoin อาจจะใกล้ถึงจุดต่ำสุดของรอบนี้แล้ว แล้วก็อาจจะมีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในไม่ช้า นี่อาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการปรับตัวขึ้น ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเดือนสิงหาคมเลยก็ได้ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ คือร่างกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐที่เรียกกันว่า Big Beautiful Bill วงเงิน 2.5 ล้านล้านดอลลาร์ แม้ว่าจะมีข้อถกเถียงอยู่บ้างนะครับ อย่างความเห็นต่างระหว่างอีลอน มัสก์กับทางสภาหรือทรัมป์ แต่ถ้ากฎหมายนี้ผ่าน มันก็จะหมายถึงการพิมพ์เงินเพิ่มเข้ามาในระบบ ซึ่งตามทฤษฎีแล้วการพิมพ์เงินเพิ่มเนี่ยมันทำให้มูลค่าดอลลาร์ลดลง และอาจจะส่งผลดีต่อสินทรัพย์อย่าง Bitcoin และ Altcoins นะครับ ก็ดูเหมือนว่าร่างกฎหมายนี้มีแนวโน้มจะผ่านได้อยู่ครับ และสุดท้ายครับคือความแข็งแกร่งของ altcoins บางตัว อย่างเช่น Ethereum หรือ ETH แล้วก็ Cardano หรือ ADA ตัว ETH เนี่ยยังคงเคลื่อนไหวในรูปแบบที่เรียกว่า Bull Pennant หรือธงสามเหลี่ยมกระทิง ซึ่งตามเทคนิคแล้วมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปใกล้ๆ 3,900 ถึง 4,000 ดอลลาร์ได้ ถ้า ETH นำตลาดได้ altcoin อื่นๆ ก็อาจจะตามมาด้วย ส่วน ADA ก็ถือว่ายืนราคาได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ติดลบรายวัน แล้วก็กำลังสร้างรูปแบบ falling wedge หรือลิ่มราคาอยู่ ถ้าทะลุขึ้นไปได้ เป้าหมายก็น่าจะอยู่ที่แถวๆ 0.80 ดอลลาร์ หรืออาจจะไปถึง 1 ดอลลาร์ได้ในลำดับถัดไปครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สัญญาณบวกเหล่านี้มันก็เป็นมุมมองที่ตรงกันข้ามกับ FUD ที่กำลังกดดันตลาดอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ทั้งแนวโน้มของ M2 แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะมีการพิมพ์เงินเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันอาจจะนำสภาพคล่องกลับเข้ามาสู่ตลาดคริปโตได้ ขณะเดียวกันการที่ ETH และ ADA ยังยืนราคาได้ดีอยู่ มันก็อาจจะเป็นสัญญาณนำของตลาด Altcoin ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความกลัวที่เราเห็นกันอยู่ในตอนนี้ จึงอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อนการปรับตัวขึ้นรอบใหม่ก็เป็นได้ค่ะ
ครับ สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือตลาดกำลังเผชิญกับ FUD อย่างชัดเจนเลยนะครับ มีทั้งสัญญาณกดดันแล้วก็สัญญาณสนับสนุนที่ดูจะขัดแย้งกันอยู่ ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อยตอนนี้ เริ่มจะแกว่งไปทางความกลัวซะมากกว่า
แต่ถึงแม้จะมีความเสี่ยงในการปรับฐานอยู่จริงนะคะ ถ้ามองจากมุมวิเคราะห์ในระยะยาว ปัจจัยสนับสนุนโดยรวมก็ยังดูมีน้ำหนักมากกว่าอยู่ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือการมีมุมมองในระยะยาว แล้วก็พยายามไม่ตื่นตระหนกไปกับความกลัวหรือฟัดในระยะสั้น ๆ นี้นะคะ
ครับผม ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Coin101 เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะครับ สวัสดีครับ